ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ดาวโจนส์สักนิดนึงกันก่อนแล้วกันนะครับถือว่าตลาดเมื่อคืนนี้ปิดไม่ค่อยจะสวยเนาะลดลงไปกว่า 280 จุดนะครับสำหรับตลาดหุ้นที่ทางสหรัฐนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้ในเรื่องของตัวตลาดฟิวเจอร์ก็ถือว่าโอเคนะเด้งขึ้นมาบ้างบางส่วนนะครับขึ้นมา 84-85 จุดในณขณะนี้นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่ายิ้มได้นะครับเล็กน้อยเล็กน้อยนะก็ขอให้คืนนี้มันเขียวได้แล้วกันนะเมื่อคืนนี้โอ้โหแดงเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนกังวลในเรื่องของ Credit Suisse เนาะหรือว่าแบงก์ยักษ์ใหญ่ที่ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละนะครับถือว่าลดลงไปหรือว่าราคา drop ลงไปเนี่ยโอ้โห 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมใน 1 วันที่ผ่านมานะครับและถ้าเราดูตั้งแต่ช่วงแบบ peak ในตอนปี 2007 นะฮะตอนนั้นอยู่ที่80 ฟรังก์เพื่อนๆนะลดลงมาถึง 1.7 ฟรังก์โอ้โหโหดมากนะเพื่อนๆนะคือตั้งแต่ยุค เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตอนปี 2008 แล้วก็ร่วงลงมายาวๆเลยเพื่อนๆนะแล้วก็ยังไม่เคยกลับมาเลยในขณะนี้สำหรับทาง Credit Suisse แบงก์เจ้านี้นั่นแหละนะครับซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือว่า too big to fail หรือว่าใหญ่เกินไปกว่าที่จะล้มได้หรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดทาง ธนาคารแห่งชาติที่ทางสวิสเนาะได้ให้เงินนะครับ กู้ยืมเนาะสำหรับทาง Credit Suisse เนี่ยราวๆ 50,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าตีเป็นเงินบาทก็ล้านล้านอ่ะล้านกว่าล้านนะฮะประมาณนั้นเนาะถือว่าโหดใช้ได้นะฮะหรือว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งสวิสก็จะทำคล้ายๆกับทางฝั่งสหรัฐนะครับที่ออกมา ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วกันในช่วงนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางSilicon Valley Bank เนาะทางสหรัฐก็ช่วยเหลือกันไปนั่นแหละนะครับที่จะจ่ายให้กับ คนฝากเงินเนาะหรือว่าช่วยอุ้มผู้ฝากเงินนั่นแหละนะครับแต่ในขณะนี้โอเคในเรื่องของ Credit Suisse จากทางฝั่งสวิส ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกันนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆลูกค้าจากทางแบงก์นี้นะครับเรียกได้ว่าเท หรือว่าถอนไม่ใช่เทขออภัยถอนเงินออกจากแบงก์นี้เพื่อนๆ3 เดือนนะปาไปแสนล้านนะเพื่อนๆ120,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ทางลูกค้าจากทางแบงก์นี้ถอนเงินออกไปนั่นแหละหรือว่าเฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยราวๆ40 billion หรือว่าเดือนละ 40,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ถอนออกไปนั่นแหละนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับทาง Credit Suisse ถอนในแต่ละเดือนเนี่ยปาเข้าไป 40,000 ล้านถูกต้องไหมแต่พอ Silicon Valley Bank เนี่ยโดนถอนประมาณ 40,000 ล้านเหมือนกันนะครับตุ้มเลยจบเลยนะครับผมถือว่าไซส์ของ Credit Suisse กับ Silicon Valley Bank เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่พอสมควรก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่หลายๆคนจะกังวลจนทำให้หุ้นแดงอ่วมกันในเมื่อคืนนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็พี่หนูเนยนะได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าปัญหา Credit Suisse เนี่ยมันคนละสเกลกับทาง Silicon Valley Bank เลยนะครับทาง Silicon Valley Bank เนี่ยมีปัญหาสภาพคล่องจนเกิด bank run เนาะจนต้องปิดตัวลงไปนะครับแต่ Credit Suisse เนี่ยขาดทุนยับเยินหรือว่ามีปัญหาถ้าเราดูชาร์ตก็คือมีปัญหาตั้งแต่ตอนปี 2007 แล้วนั่นแหละยับลงมาเรื่อยๆเพื่อนๆยังไม่เคยได้กลับมาเลยหรือว่าหุ้นตกลงไปแบบ 90% นะฮะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับผมนะซึ่งถ้าเราดูนะฮะก็ถือว่าทาง Credit Suisse ใหญ่กว่าทาง Silicon Valley Bank เนี่ยถึง 4 เท่านั่นแหละนะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีปัญหาอะไรหลังจากนี้หรือไม่แต่ผมคิดว่าน่าจะพอยิ้มได้บ้างนะไหนๆก็มีเม็ดเงินจาก ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยหรือว่าทาง แบงก์ชาติเข้ามาช่วยแล้ว ก็คิดว่าน่าจะ กลับมาได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปว่ากัน หรือว่าคืนนี้หุ้นจะขึ้นได้หรือไม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทางฝั่งดรนิเวศกันบ้างนะครับ ก็เคยได้พูดถึงกันไปก่อนหน้านั้นนะฮะ ซึ่งเขาพูดว่าผมเป็นคนพูดอาจจะคนเดียวในประเทศไทยนะครับ ว่าสถาบันการเงินมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือดีจนกระทั่งวันที่เจ๊ง หรือว่าก่อนที่จะเจ๊ง เราจะไม่รู้เลยว่ามันจะเจ๊ง คือทุกอย่างจะดีหมดเยี่ยมหมดถูกต้องไหมจนกว่าจะเจ๊งนั่นแหละนะครับนะ ก็ถือว่า เข้าใจได้เลยนะครับนะเข้าใจได้แล้วก็เห็นภาพเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอของที่ดรนิเวศพูดถึงในเรื่องของทางสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์ต่างๆเนี่ยมีอยู่ในรายการ Wealth Me Up นั่นแหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทางฝั่ง Bitcoin กันบ้างนะครับ ในเรื่องของความคิดเห็นแล้วกันเนาะของพี่คิม DeFi Daddy นะครับได้ออกมาพูดถึงนะฮะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดวิกฤตในเรื่องของการเงินจนคนสูญเสียความเชื่อมั่นต่อสถาบันการเงินทั่วโลกแล้วเนี่ย เรือโนอาห์เพื่อนๆหรือว่า Bitcoin ก็อาจที่จะเป็นเรือโนอาห์สำหรับคนเหล่านั้นนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าอารมณ์เหมือนโลกแตกต้องไหมแล้วก็มีเรือนะครับ คอยที่จะช่วยเหลือคนที่ จะโดนน้ำท่วมนั่นแหละนะครับซึ่ง Bitcoin ก็เหมือนเรือโนอาห์นั้นนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าซูดเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นกันจริงหรือเปล่าถือว่าเป็นหนึ่งช่วงเวลาที่น่าสนใจแล้วก็เป็นในหนึ่งจุดที่วัดกันเลยว่าเฮ้ย Bitcoin จะยังไงเพราะว่าจุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ถือว่าถ้ามันผ่านไม่ได้เคสอย่างเช่นปีนี้มันก็จะถูกเอาไปยก ในกรณีต่อๆไปในอนาคตถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้อีกนั่นแหละนะครับถือว่าเป็น case study ที่ดีแล้วก็เป็นในหนึ่งจุดทดสอบที่น่าสนใจมากๆเลยนะขณะนี้สำหรับ Bitcoin นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทางคุณไมค์โนเกรสกันบ้างนะครับหรือว่าเจ้าของทาง Galaxy Digital นั่นแหละนะฮะก็ออกมาพูดถึงนะฮะว่า buy Bitcoin นะครับตอนนี้นะถือว่าซื้อ Bitcoin เลยนั่นแหละนะครับในตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการซื้อ Bitcoin เพราะว่าเป็นสิ่งที่มัน จงใจที่จะเกิดขึ้นมานั่นแหละเพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือหรือว่าเอามาปลดล็อก พันธนาการจากในเรื่องของการแทรกแซงจากทางฝั่งรัฐบาลนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใคร อยากจะหลุดพ้นจากในเรื่องของแวดวงการเงิน แบบดั้งเดิมเนี่ยบิตคอยน์ก็ถือว่าทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับซึ่งไม่ได้แปลกใจอะไรที่หลายๆคนในฝั่งของ regulator จะไม่ค่อยชื่นชอบนั่นแหละนะเพราะว่ามัน against หรือว่ามันค่อนข้างที่จะขัดอยู่พอสมควรเหมือนกันกับในเรื่องของสกุลของในแต่ละประเทศนั่นแหละนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าถ้าคุณไม่เชื่อใจเงินของประเทศของคุณเนี่ยหรือว่าคิดว่าเงินของประเทศของคุณจะมีปัญหา inflation ปีละ 40% 50% ปีละ 100% อะไรแบบนี้ที่เราเห็นกันบางประเทศถูกต้องไหมถ้าคุณไม่ชอบถ้าคุณไม่เชื่อใจ เงินในประเทศของคุณเนี่ยบิตคอยน์ก็คือตอบโจทย์หรือว่าทำมาแก้ไขปัญหาจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นแหละนะครับซึ่งโอเคก็มีบางประเทศที่เฮ้ยได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าประเทศบางประเทศก็คือมีปัญหาถูกต้องไหมอย่างเช่นแบบซิมบับเวอะไรแบบนี้นะครับที่เขามีปัญหาในเรื่องของค่าเงินบิตคอยน์ก็จะเอามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นนั่นแหละแต่ถ้าประเทศไหนที่เฮ้ยเงินไม่ได้มีปัญหาเงินฉันยังโอเคอยู่ก็คงจะไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากมายนักนั่นแหละนะครับแต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆมานี้ที่เริ่มมีวิกฤตในเรื่องของแบงก์ต่างๆเนี่ยคนก็ชักเริ่มมาศึกษาหรือว่ามาดูบิตคอยน์อย่างจริงจังแล้วว่าเฮ้ยไอสิ่งที่มันจงใจหรือว่าสิ่งที่มันตั้งใจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ เอามาช่วยแก้ไขปัญหา วิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอัตราการขึ้นดอกเบี้ยที่หลายคนคาดการณ์นะครับในวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นั่นแหละนะครับ หลายคนก็คาดการณ์ว่าโอเคน่าจะ 0.25 นั่นแหละเนาะใน 64%นะครับนะแต่ก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันในขณะนี้นะครับว่าน่าที่จะไม่ขึ้นเลยหรือว่า 0% ในเดือนนี้นะครับนะหรือว่าวันที่ 22 ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับ แต่ก็ถือว่าถ้าจะขึ้นผมว่าอย่างเลวร้ายก็คงเป็น 0.25 เนาะคงไม่โหดกว่านี้นะครับ แต่ถ้าไป 0.5 เลยเนี่ย อันนี้ก็โหดไปนะฮะ คิดว่าไม่ใช่แบบนั้นเนาะแต่ผมคิดว่าก็มีโอกาสที่เป็นไปได้เลยแหละว่าน่าที่จะไม่ขึ้นเลยหรือว่า 0%ในวันที่ 22 นี้นั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง ST Ethereum กันบ้างนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะถ้าเราดูอ่ะไอ้เส้นสีม่วงๆตรงนี้คือ ST Ethereum เนาะหรือว่าคนเอา ETH เข้าไป stake บน Lido นั่นแหละนะฮะถ้าเราดูนะอันนี้มันสวยมากนะสำหรับชาร์ตนี้นะครับอยากเกิดวิกฤต Paxos ปุ๊บนะครับ whale ได้ whale notice ปุ๊บหรือว่าเกิดในเรื่องของ Bank Collapse ต่างๆ Silvergate Fall Silicon Valley Bank Signature นู่นนั่นนี่ fall ลงไปนะครับ แต่ ST Ethereum ดูเหมือนว่าจะคึกคักมาแปลกๆ ผิดหูผิดตาซะอย่างนั้นเพื่อนๆ ตอนนี้แซงหรือว่า flip BUSD ได้แล้วในขณะนี้นะฮะ ก็ถือว่า ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเหมือนกันนะดูเหมือนว่าคนชักเริ่มที่จะเข้าไปใช้งานบนโลก DeFi หรือว่าคนมองว่าเฮ้ยฉันถือคริปโตก็ ขอไปหายิวหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็ Lido เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นตัวเลือกต้นๆ แล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะเข้าไป stake Ethereum นั่นแหละนะครับ เพราะว่า Ethereum ก็เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายเป็น Proof of Stake แล้วเนาะก็ถือว่าน่าจับตามองใน move นี้เหมือนกันสำหรับ Lido นะครับ เพราะว่าเห็นที่เราได้ทำข่าวกันไปนะ whale ต่างๆ ก็ค่อนข้างชื่นชอบ หรือว่ามีการช้อนซื้อเหรียญ Lido อยู่เรื่อยๆ เหมือนกันในช่วงที่ผ่านมานะครับผมนะซึ่งก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัวค่า fee ที่ทาง Lido ได้เก็บได้เนี่ยถ้าเราดูนะในช่วงหลังๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณเดือนเนี้ยนะครับวันที่ 11 ถ้าเราดูมัน peak ขึ้นมาเลยนะค่า fee เนี่ยที่เก็บได้ราวๆ 1.2 ล้านต่อวันถูกต้องไหมปาเข้าไป 2 ล้านหรือว่า double เลยอะเพื่อนๆในช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะฮะถือว่า มีคนเข้าไป stake เยอะขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราดูชาร์ตคน stake เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่า fee ต่างๆ ก็เยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้หรือว่ารายได้จากบริษัทนี้หรือว่าโปรเจกต์เนี้ยมัน เพิ่มเติมอยู่อย่างเรื่อยๆ ถือว่าทรงดีมากๆในตอนนี้นั่นแหละนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าออกอะไรให้มันมีหลักการเนาะหรือว่าแดงเขียวแดงอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าหาจุดเข้าจุดออกเอาไว้ด้วย เพราะว่าต่อให้มันดีแค่ไหนบางทีโลกคริปโตอย่างที่เราเห็นกันโปรเจกต์ดี บางทีก็ร่วงยับเช่นเดียวกันถ้าบิตคอยไม่ยอมไปถูกต้องไหมฮะยังไงก็ต้องดูบิตคอยกันด้วยนะครับหรือว่าดูในเรื่องของสัญญาณเข้าออกอะไรต่างๆ กันเอาไว้ด้วย เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น มันพื้นฐานดี ราคามันอาจจะร่วงก็เป็นไปได้เพื่อนๆยังไงต้องรอดูกันต่อไปนะครับรวมถึงมีในเรื่องของ การอัปเกรดสำหรับเดือนหน้าเนาะสำหรับตัวเซี่ยงไฮ้อัปเกรดจาก Ethereum นั่นแหละนะครับซึ่งก็ Lido ก็จะได้อานิสงส์จากสิ่งต่างๆ เหล่านั้นด้วยนั่นแหละนะครับที่คนจะสามารถถอนเหรียญ ETH ออกมาจาก Ethereum ได้ แล้วก็จะเอามา stake ไว้ที่อื่นได้นั่นแหละนะครับ อีกหนึ่งเอาคอยที่กำลังคึกคักในขณะนี้นะครับก็คือทาง Uniswap นะครับล่าสุดเปิดอีกหนึ่งสาขาที่ทาง BNB Chain เพื่อนๆหรือว่า Binance Smart Chain นั่นแหละนะครับถือว่าตอนแรกอยู่ที่ทาง Ethereum เนาะแล้วก็ ไปเพิ่มสาขาอื่นหรือว่าไปใช้งานที่ chain อื่นๆค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับตอนนี้ก็ขยายมาที่ทาง Binance Smart Chain แล้วนั่นแหละในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของ crypto fee ในณขณะนี้สำหรับทาง Uniswap ก็ถือว่าเป็นที่ 1 แล้วนะของโลกมนุษย์ใบนี้นะครับแซงที่2เนี่ยเยอะนะแซงที่ 2 อย่าง GMX ปาเข้าไปแบบ4เท่านะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เก็บค่า fee ได้วันละ100 ล้านเพื่อนๆหรือว่าคนเข้าไปใช้งาน Uniswap เป็นร้อยๆล้าน หรือว่าการเก็บค่า fee ได้เป็นร้อยล้านในแต่ละวันนะครับถือว่าโหดมากๆเนาะซึ่ง ก็คือมีอยู่หลายที่นะครับ Polygon ก็มี Arbitrum ก็มีนะครับแล้วก็ล่าสุดจะไปที่ Binance Smart Chain ด้วยนั่นแหละก็ถือว่าไปเปิดสาขาหรือว่าไปเปิดบน chain อื่นๆเยอะขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะกลับมาคึกคักได้หรือไม่สำหรับเหรียญ Uniswap นะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าอนาคตเขามีในเรื่องของการแบ่งค่า fee ให้กับคนที่ถือเหรียญ Uni เนี่ยอันนี้พุ่งแน่เนาะแต่ในขณะนี้ยังไม่ได้มีแบบนั้นแต่ผมคิดว่าอนาคตก็ไม่แน่เพราะว่าถ้าเราเห็นตัว DeFi ต่างๆที่เขาทำในเรื่องของตัว Derivative Exchange เนี่ย ก็คือแบ่งค่า fee ให้กับทางคนที่ถือเหรียญอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นเหมือนเป็น DeFi ยุคใหม่ถูกต้องไหมแต่ผมคิดว่า DeFi ยุค OG ยุคเก่ายุคเก่าแบบนี้ก็คงที่จะปรับแล้วก็คงจะใช้แบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะจริงหรือไม่นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้ทาง Bybit มีในเรื่องของโบนัสนะครับสำหรับคนที่เทรด spot นะครับหรือว่า future นั่นแหละเนาะ500 USDT หรือว่า 5,000 USDT นะครับตอนนี้รับทันที35 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะนี้ยังไงอย่าลืมเข้าไปกันได้นะสำหรับคนที่สมัครแล้วแต่ยังไม่ได้ลองเทรดหรือว่ายังไม่ได้ลองใช้งานเนี่ยเราลองเข้าไปได้นะครับนะก็อันนี้พิเศษสำหรับแฟนๆ Crypto Dog เท่านั้นนะเพื่อนๆรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะหาจุดเข้าจุดออกอะไรยังไงนะครับก็ตอนนี้มีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรดบิตคอยน์ที่ผม test ให้แล้วย้อนหลังกว่า10 ปียังไงถ้าใครยังไม่ได้สั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับจะได้หาจุดเข้าจุดออกกันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับยังไงคิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ